สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้มีออฟโรดสายลุยนะคะ เข้ามาใหม่หลายชุดเลยนะคะ จะเป็นเล็บเหี่ยวอีซูซุนะคะ ขอบ 16 นะคะ จะเป็นคอสมิกนะคะ ขอบ 18 นะคะ จะเป็นล้อแท้เลนโซ่ขอบ 16 นะคะ นี่แล้วก็จะมีเป็น TE ก้านยกนะคะ ขอบ 18 นะคะ นี่แล้วก็จะมีหยดน้ำนะคะ ขอบ 16 นะคะ นี่ หยดน้ำขอบ 16 นะคะ แล้วก็จะมีล้อแท้เลนโซ่นะคะ ขอบ 16 นะคะ ล้อมือ2นะคะ สภาพสวยนะคะ ราคาประหยัดนะคะ นี่ เดี๋ยวไปดูชุดแรกเลยนะคะล้อเล็บเหี่ยวอีซูซุนะคะ นี่ เล็บเหี่ยวนะคะล้อแท้อีซูซุนะคะ กว้าง 7 ออฟเซ็ต 7.5 นะคะ ชุดนี้ทำสีมาใหม่นะคะ สภาพสวยไร้ริ้วรอยนะคะ นี่แค่ทำสีมาใหม่นะคะ ไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Maxxis MT นะคะ Big Horn 764 นะคะ 26575 16 นะคะ เป็นยางปี 17 นะคะ แต่ดอกยางหนามากๆนะคะ ดอกยางนะคะ หนามากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ล้อสภาพสวยนะคะ นี่ทั้ง4ล้อเลยนะคะ มีฝาพร้อมใช้นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ มาดูดอกยางกันนะคะ นี่ ดอกยางคือ ทั้ง4เส้นนะคะ หนาๆเลยนะคะ ไม่มีคลื่นไม่มีบ้างนะคะ นี่เส้นที่1นะคะ สวยมากๆเลย นี่เส้นที่2นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เส้นที่3นะคะ นี่เส้นที่4นะคะ ดอกยางสวยๆนะคะ นี่สวยมากๆเลยจ้าเอ๋ <laughs> พรีเซนเตอร์น้อย นี่ สวยมากๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคา 18,900 บาทนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ มาต่อชุดที่2นะคะ ชุดนี้จะเป็นคอสมิกขอบ 18 นะคะ กว้าง 9.5 ออฟ 0 นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง BF นะคะ 2656518 นะคะ เป็นยางปี 20 นะคะ นี่ดอกยางนะคะ ยางหนาๆอยู่นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เส้นที่2นะคะ เส้นที่3นะคะ เส้นที่4นะคะ นี่ดอกยางนะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ นี่ ชุดนี้ราคา 17,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นี่ ล้อแท้คอสมิกนะคะ ขอบ 18 นะคะ สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อที่ 1 นะคะ นี่วงล้อที่ 2 นะคะ นี่วงล้อที่ 3 นะคะ วงล้อที่ 4 นะคะ นี่ สวยมากๆเลย ยาง BF 2656518 นะคะ เป็นยางปี 20 นะคะ ชุดนี้ราคา 17,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ชุดที่ 3 นะคะ ชุดนี้จะเป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ ขอบ 16 นะคะ กว้าง 8.5 ออฟ 0 นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางโอตานิ 265 70 16 นะคะ เป็นยางปี 20 นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ นี่เส้นที่ 1 นะคะ นี่เส้นที่ 2 นะคะ เส้นที่ 3 นะคะ เส้นที่ 4 นะคะ ดอกยางหนาๆทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ หนึ่งนะคะ 2 3 4 วงที่ 1 นะคะ นี่ วงที่ 2 วงที่ 3 วงที่ 4 นะคะ นี่ ชุดนี้ราคา 16,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ใส่กระบะตัวสูงนะคะ ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ยกเว้นนาวาร่านะคะ แล้วก็จะมีชุดที่ 4 นะคะ เป็น TE ก้านยกนะคะ กว้าง 9 ออฟ 0 นะคะ นี่สวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ วงที่ 1 นะคะ วงที่ 2 นะคะ วงที่ 3 นะคะ วงที่ 4 นะคะ นี่ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง BF นะคะ เป็น ยาง BF USA 2656518 นะคะ นี่เป็นยางปี 18 นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ ชุดนี้นะคะนี่เส้นที่1นะคะ นี่เส้นที่2นะคะ เส้นที่3นะคะ เส้นที่4นะคะ ดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคา 19,800 บาทนะคะจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ
โอเคไปแล้วเฮียสวัสดีครับเจ๊สวัสดีขอบคุณมากครับ
ชุดนี้เป็นชุดที่5นะคะออฟโรดไซส์ลุยขอบ16นะคะชุดนี้หยดน้ำนะคะขอบ16นะคะ กว้าง9 กว้าง9ออฟ0นะคะชุดนี้นะคะ นี่ สวยมากๆเหมือนกันนะคะชุดนี้นะคะ นี่วงที่1นะคะ วงที่2วงที่3วงที่4นี่เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ265 70 16นะคะเป็นยางปี20นะคะ ใส่กระบะ6รูตัวสูงได้เลยนะคะทุกรุ่นนะคะ นี่ดอกยางเส้นที่1นะคะ นี่ เส้นที่2นะคะ เส้นที่3นะคะ เส้นที่4นะคะดอกยางหนามากๆเลยนะคะชุดนี้นะคะสวยมากๆเลย นะถ่ายรูปก่อนนะ ชุดนี้ราคา 15,900 บาทนะคะจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ อีกชุดนี้นะคะจะเป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ นี่ขอบ16นะคะชุดนี้นะคะ กว้าง 8.5 ออฟ0นะคะชุดนี้จะมาพร้อมยางบิ๊กฮอน764นะคะ นี่แม็กซิส MT นะคะ265 75 16นะคะเป็นยางปี20นะคะชุดนี้นะคะ นี่ วงที่1นะคะ นี่ วงที่2นะคะ วงที่3วงที่4ล้อแท้เลนโซ่นะคะขอบ16นะคะ ล้อมือ2นะคะสภาพสวยนะคะชุดนี้นะคะ เป็นยาง265 75 16นะคะ เป็นยางปี20นะคะ ดอกยางนะคะคือสวยมากๆเลยนะคะ นี่ เส้นที่1นะคะ นี่ เส้นที่2นะคะ เส้นที่3นะคะ เส้นที่4นะคะ ดอกยางคือสวยๆเลยนะคะดอกหนาๆไม่มีบ้างไม่มีคลื่นนะคะ นี่ สวยมากๆเลยชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคา 18,900 บาทนะคะจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถแอดไลน์ ID 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ แวะมาที่ร้านนะคะสามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะมาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ นี่ จะเป็นล้อใหม่ยางใหม่นะคะออฟโรดสายลุยนะคะ5รู6รูนะคะ นี่ ราคาล้อใหม่ยางใหม่นะคะอยู่ที่ชุดละ 20,000 บาทนะคะขอบ16นะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ นี่ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะออฟโรดสายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ เก๋งกระบะนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย มิตซูปาเจโร่ก็มีนะคะ หยดน้ำนะคะ5รูขอบ16นะคะสวยมากๆเลยนะคะ ราคา 16,900 บาทนะคะ แอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นล้อเดิมขอบ15ก็มีนะคะ นี่จะเป็นของเก่งนะคะล้อมือสองเก่งนะคะนี่ใบพัดก็มีนะคะสวยๆนะคะ นี่ ล้อมือสองขอบ18 5รูนะคะ ชุด 9,000 บาทนะคะล้อพร้อมยางนะคะ นำล้อเก่ามาแลกเทิร์นนะคะลดลงไปอีกนะคะ ขอบ17 5รูนะคะ5รู100นะคะของออติสก็มีนะคะ ขอบ20นะคะ ล้อแท้เลนโซ่นะคะหยดน้ำนะคะ5รูขอบ16นะคะ จ้าเอ จ้าเอนี่จะเป็นกระทะบรรทุกนะคะ พร้อมยางบรรทุกนะคะก็มีนะคะ ล้อใส่คู่หน้าก็มี
ชอบก็ต้องกินขึ้นมา
นี่
ชอบก็ต้องกิน ทำไม กินได้ไงซื้อมาแล้วเสียตังค์
ล้อมือสองนะคะ เก๋งกระบะนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลยแวะมาได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่ ต่างจังหวัดจัดส่งฟรีทั่วไทยเลย นี่ จะเป็นยางใหม่นะคะยางใหม่นะคะเก๋งกระบะนะคะหรือว่าจะเป็นยางใหม่สายบรรทุกมิชลิน XCD นะคะที่ร้านมีพร้อมให้บริการลูกค้านะคะ จะเป็นยางใหม่ AT นะคะ ขอบ15 16นะคะ17 18 20นะคะราคาเริ่มต้นเส้นละ 2,400 บาทนะคะเป็นยางไทยหลินหลงนะคะ นี่ มีรับประกันสินค้า1ปีเต็มนะคะจะเป็นของหลินหลงเป็นโอตานินะคะเป็นซูแม็กนะคะ นี่แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ นี่ จะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะมีเริ่มตั้งแต่ขอบ13นะคะ ขอบ13 14นะคะ15 16 17 18 19 20นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะเริ่มต้นเส้นละ500 บาทนะคะพร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีเลยนะคะ นี่ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะร้านสัญญาการยางค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ <laughs>